Hello everyone again. This is me again, KruYing. Um, but today we're going to talk about the word there is, there are. It means มี in Thai. คำนี้นะคะมีความหมายว่ามีในภาษาไทยนะคะ คือ there is กับ there are มีหลายๆคนที่ใช้คำว่า have หรือ has ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะคะในการพูดภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างประโยคง่ายๆค่ะ ถ้าสมมุติเราต้องการจะบอกว่า มีโต๊ะหนึ่งตัวอยู่ในห้องนะคะ เราควรที่จะใช้ประโยคที่ว่า there is a table in the room. There is a table in the room แทนที่จะเป็นประโยคที่ขึ้นว่า have a table in the room นะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดคำว่า have the table in the room ประโยคนี้ขาดประธานไปค่ะนะคะ ดังนั้นในกรณีนี้ต้องใช้ there is a table in the room แทนนะคะ there is ตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ แต่ถ้ามันมีโต๊ะมากกว่าหนึ่งตัว หรือว่าตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ จากคำว่า there is เป็น there are. There are two tables in the room. There are two tables in the room นะคะ และหญิงก็หวังว่าทุกคนจะใช้ภาษาอังกฤษได้เก่งมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะฝากไว้คือ keep practicing and you get better. เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ